สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เมื่อเราได้เครื่องตัดหญ้ามาใหม่แล้วครับ ในบางครั้งนะครับ ทางบริษัทประกอบมานะครับ ผมก็ว่าดีแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่ดีพอสำหรับที่เราใช้นะครับ มาดูหน้าตานะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ครับ เครื่องนี้นะครับเขาเรียกว่ารุ่น MF 411เนี่ยครับท่านผู้ชม หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ครับ เป็นเครื่อง2จังหวะเติมออโต้ลูปครับ แต่เขาดีครับเครื่องเขาแรงครับแรงจัดมากครับ เรามาดูครับก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องมาเช็คดูครับว่า ทางบริษัทประกอบมาอย่างไรนะครับ มาดูเจ้าตัวนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอยกกล้องสักครู่ครับ มาดู สายสตาร์ทเนี่ยนะครับขอใช้เท้าครับ นี่ครับ ถ้าเขาขอดเชือกแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องขึ้นมาใหม่ครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ รัดนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คดูเจ้าตัวนี้ครับ ถ้าเขาขอด ผูกเชือกแบบนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แน่นอนครับหลุดเลยครับใช้ไปนานไปมันหลุดครับ ถ้าไม่หลุดเราจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่หลุดเราจะทำอย่างไรนะครับมาดูครับ แล้วก็ เอาเชือกแบบนี้นะครับปมแบบนี้แหละครับ แล้วก็มาขอดทำใหม่ครับขอดเชือกใหม่ครับ นี่ ขอดเชือกใหม่แบบนี้ครับ ขอดเชือกให้ท่านผู้ชมดูง่ายๆนะครับเอาแบบนี้นะครับผม ทำแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ขอดเชือกยัดเข้าไปครับนี่ยัดเข้าไปแบบนี้ ให้เจ้าเชือกนี่มันออกมายาวๆครับ นี่ครับ ให้เป็นยาวๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ให้เป็นยาวๆเป็นปมใหญ่ๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ ยัดเข้าไป นี่ครับ อีกหน่อยเราใช้เข้าไปเราใช้ไปใช้ไปเขาก็จะหลุดเข้าไปใน ร่องเองครับแต่เราต้องทำให้ใหญ่ไว้ก่อนครับ ถ้าทำเหมือนเดิมแบบนี้ครับท่านผู้ชมหลุดเลยครับผมเคยใช้นะครับ เคยใช้ในหลุดไปยุ่งเลยนะครับ เราไปพันเข้าไปใหม่บางครั้งเราพันไม่เป็นนี่ลำบากมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาโดยการ มาผูกไว้ก่อนครับ ผูกใหม่เลยครับท่านผู้ชม ผูกเข้าไปใหม่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้เชือกมัน ใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้ครับโตๆแบบนี้เขาไม่หลุดแน่ครับ แล้วก็ เขาจะโผล่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกหน่อยเราชักเชือกไปเข้าไปเขาจะหลุดเข้าไปข้างในเองครับอย่างนี้ไม่ยังไงก็ไม่ติดครับ เขา ก็จะไม่หลุดครับนี่ครับท่านผู้ชม ถอดออกเหมือนเดิมครับ นี่ ต่อไปก็ใช้ได้ครับ เราต้องเช็คดูด้วยครับ ทีนี้เรามาเช็คดู หม้อกรองนะครับ หม้อกรองอากาศนี้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับหม้อกรองอากาศมาดูครับ เรามาไล่ดูหม้อกรองอากาศว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรครับ ผมก็ยังไม่ได้เห็นแล้วครับรุ่นนี้นะครับ หม้อกรองอากาศ ว่าหม้อกรองอากาศใช้ได้หรือเปล่านะครับ บางครั้งเขาก็ลืมใส่มานะครับ อยู่นะครับ อ้าว รุ่นนี้ถือว่า หม้อกรองอากาศใส่มาดีครับนี่ละเอียดดีครับ หม้อกรองอากาศแบบนี้ใช้ได้ครับละเอียดครับกรองฝุ่นได้ดีครับ รุ่นนี้ได้ดี ผ่านครับหม้อกรองอากาศผ่าน แล้วก็น็อตตัวนี้ได้ใช้ได้ไหม แน่นดีครับแน่นเรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกอย่างเรียบร้อยเอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ไม่เป็นอันนี้หายก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขากรองฝุ่นแค่นั้นเอง ตัวนี้เจ้าตัวนี้ครับไม่มีความสำคัญ ท่านจะทิ้งก็ได้ครับไม่ทิ้งก็ได้ครับใส่เข้าไป แต่สำคัญตัวนี้ครับท่านผู้ชม เห็นแล้วเราก็เช็คแล้วประกอบเข้าไปใหม่ อ้าว ขันเข้าไป เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ จะผสมน้ำมันครับ ผสมน้ำนี่เราผสมแล้วเราทดลองดูครับว่า เขาจะใช้นานได้หรือเปล่านะครับ ทดลองเครื่องนี้เครื่องครั้งแรกแล้วครับ อ้าวใส่เข้าไป ครับนิดหน่อย นิดหน่อยพอครับเดี๋ยวดูว่าน้ำมันลงหรือเปล่านะครับ เอียงมาหน่อยครับเพื่อให้น้ำมันลง อย่าลืมเปิดก๊อกเก่าตรงนี้ครับ เปิดให้ตรงๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก๊อกน้ำนี่ครับ ก๊อกน้ำมันเนี่ยครับเปิดให้ตรง นี่ก๊อกเขาดีครับ เป็นแบบนี้ครับ รุ่นนี้ถือว่าก๊อกเป็นโลหะครับ บางยี่ห้อที่ว่ายี่ห้อดีๆนะครับ ไม่เอ่ยชื่อนะครับยี่ห้อดีๆนะไอ้เจ้าตัวนี้ยังเป็นพลาสติกแล้วครับผมว่าไม่เข้าท่านะครับพลาสติกนี่มันเสียไวนะครับอย่างก็ก๊อกโลหะนี่ถือว่าใช้ได้ครับ ถึงแม้ถึงราคาเขาถูกแต่ว่าก๊อกเขาผลิตมาดีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาดีครับใช้ได้ครับ แล้วก็จะ มันลงหรือยังครับ ลงไม่ลงเราก็มาเช็คด้านนี้ดูครับ นี่ครับน้ำมันลงแล้วนะครับนี่ เรามาเช็คดูนี้ด้วยครับนี่ผมยังไม่ได้ขันหลวมแล้วครับนี่ครับ เรามาต้องดูตรงนี้เดี๋ยวน้ำมันรั่วครับถือน้ำมันลงครับนี่ครับ เปียกเลยครับนี่ เอาเราขันเข้าไปครับ นี่ครับเรามาเช็คดูไล่ดูครับ อย่าเพิ่งใช้นะครับก่อนจะใช้เราก็เช็คพวกน็อตพวกนี้ครับนี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยครับหลวมแล้วครับ ถือว่าน้ำมันลงมาแล้วนะครับผมจะลองสตาร์ทครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ แล้วก็ หาเจ้าตัวนี้ มาใส่ตัวนี้ไว้ครับ อย่างนั้นหัวของเขาจะไหลครับ มาใส่อย่างนี้ไว้เสร็จแล้วเราก็ลองเครื่องเลย ดึงโช้คขึ้นมาครับมาเครื่องใหม่ครับ อย่าดึงแรงครับดึงแบบนี้ครับ เดี๋ยวลอง อ้าวถือว่าประสบผลสำเร็จครับท่านผู้ชม แต่น็อตพวกนี้ยังไงท่านผู้ชมที่จะใช้นะครับ ต้องขันซ้ำอีกครั้งนะครับ นี่ครับเช็คดูครับมาเช็คดูว่าน็อตเขาหลวมไหมครับ เช็คน็อตดูครับ เราก็ <laughs> พอดีเจ้าตูบ <laughs> เพื่อนผมร้องเสียงดังครับ คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับทุกอย่างก็ ไล่น็อตทุกตัวทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมคงจะไล่น็อตนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้เขาน็อตจะไม่หายตอนที่เราใช้งานนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs>